สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูชาในศึกแชมเปี้ยนกุนขแมร์ชกกันเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลังแชมป์ศิลปะการต่อสู้เขมร นักชกชาวไทยคนนี้วันใหม่นะฮะเป็นนักชกที่ ถือว่ามีไฟการชกยังไม่ถึงร้อยนะฮะเป็นการเชิญนะฮะให้ไปชก คนนี้นะครับนักชกเจ้าถิ่นเปิดตัวออกมาอย่างสุดอลังการถือว่าเป็นมิติใหม่นะฮะ ในการโปรโมท มวยกุนขแมร์ เจ้าถิ่นนะครับ ชุนซิมบุญอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่นะครับการเปิดตัวของกุนขแมร์เนี่ยถ้าชกกับต่างชาติก็จะต้องคลุมธงชาตินะฮะในการเปิดตัวออกมาเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็แฟนๆที่ไปชมนะครับก็จะได้เห็นนะฮะว่าความภูมิใจนะฮะของกุนขแมร์ที่ หานักชกชาวไทยไปชกด้วยได้เนี่ยนะครับท่าไหว้ครูนะครับ ของกุนขแมร์นะฮะ แฟนๆลองดูนะครับว่าแตกต่างกันจากมวยไทยยังไงบ้างครับเพราะว่ามีการจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่าพันปีโดยบรรพบุรุษของโบราณ เนี่ยนะฮะชุนซิมบุญอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมนี่นะครับเปิดตัวออกมานะชก สี่สิบสี่ ไฟท์ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ สิบสี่ ชนะน็อกถึง สิบเก้า ครั้งนะส่วนวันใหม่นะครับนักชกชาวไทยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด พิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมชกมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ไฟท์ชนะ ห้าสิบแปด แพ้ สิบเก้า ชนะน็อก สิบสาม ก็ถือว่าเป็นการฮะ เชิญนะครับหานักชกชาวไทย มวยไทยอ่อนกว่านะครับอยู่ถึง ห้า ปีนี่นะครับ กติกามวยกุนขแมร์นะครับออกอาวุธได้สี่ส่วนหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัดนะ ก็การให้คะแนนก็เหมือนกับมวยไทยนะทุกคลิปแอดมินก็จะบอกประมาณนั้น เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ากติกากุนขแมร์ให้คะแนนยังไงนะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นรายการทีวีนะครับบายนทีวีถือว่าเป็นรายการนะช่องใหญ่ อีกช่องหนึ่งนะครับของประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับก่อนการชก
ចាប់ក្រម ត្រៀម
ก
ត្រៀ មត្រៀម ត្រៀម
็ มีการไหว้ครู
ប្រុងប្រៀបប្រកួត
นะเพื่อที่จะรำลึกนึกถึง
ឆេមពៀន ធម្មពលអ្នកប្រយុទ្ធ គុនខ្មែរ គូ អន្តរជាតិ ទីបី រវាងកម្ពុជាថៃ
ครูบาอาจารย์ที่ฝึกฝนมานะ ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นครับกางเกงสีแดงเจ้าถิ่นนะครับส่วนมวยไทยกางเกงสีน้ำเงิน
ទឹក ទីមួយ
หรือภาษาเขมรเขาเรียก
round មួយ
បាទ ទឹកទី មួយបាទ គូ មិត្តភាព អន្តរជាតិ បាទ គូទីបីនៅក្នុងកម្មវិធីបាទ កីឡាករ គុន ខ្មែរបាទប៉ះកីឡាករ ថៃ
ว่า สีเขียวนะครับก็คือสีเขียวนะฮะแต่ อยู่ที่การเรียกนะฮะ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นมวยไทยจะลอยกว่านะครับอยู่
បាទ គុនខ្មែរ បាទជុនសម្បុន
สิบเอ็ดเซนติเมตร
បាទកីឡាករ ថៃ បាទគឺ វ៉ាន់ម៉ៃ
มาดูนะครับว่า การปลุกปั้นนะครับการหามวยไทยไปชก
បាទជុនសម្បុន បាទប្រកួត ចុងក្រោយបាទមិនសូវ កាក់ កបទេ បាទ ទាត់
ก็ถือว่าเป็นนักชก จากประเทศไทยนะครับคลุมธงชาติไทยไป
បាទទាត់ ស្ដាំបាទ កីឡាករ សំវិចិត្រ
ถ้ามวยเขมรนะฮะกัมพูชาชนะได้ก็ถือว่า
បាទដល់ឡែក បាទសម្រាប់បង្គោល ខៀវ បាទវ៉ាន់ ម៉ៃ
เป็นความ
បាទប្រកួត ចុងក្រោយ បាទ ផ្ដួល កីឡាករថៃ វិញហើយបាទ សន្លប់ ទាំងបី
อารมณ์ประมาณว่าชนะมวยไทยอะไรประมาณนี้นะฮะ มาดูนะครับว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โห
បាទវ៉ា ន់ម៉ៃនេះ បាទមួយម៉ែត្រ ប៉ែតសិបមួយ
ถือว่า
បាទតែប៉ះកីឡាករ ខ្មែរបាទ គឺ
มี นะครับ อายุมากกว่าอยู่หกปี
បាទមិនសូវ កាក់កបទេបាទ វ៉ាន់ម៉ៃបាទចាំមើលសំមុនបាទអាចផ្ដួល វ៉ាន់ម៉ៃ បានឬក៏ យ៉ាងណា បាទ
เนี่ยนะครับขยับเข้าหานะครับสำหรับมวยเจ้าถิ่น
បាទសំ មុន និយាយទៅបាទ បទពិសោធន៍ប្រកួត
กุนขแมร์ห้ายกนะ หมัดเท้าเข่าศอกโอ้โหเนี่ยนะครับเปิดฉากเดินเข้าหาเลยนะครับ
បាទ មិត្តភាព អន្តរជាតិ បាទចម្រុះ ជាតិសាសន៍បាទ គឺមិនមែន ទេ
ก็ได้พลังเชียร์นะครับแรงใจจากแฟนๆชาวกัมพูชา
បាទ ពេលច្រើនបាទ ជួប បាទកីឡាករ ថៃ អូអូយណែបាទ លូកឆ្វេងបាទ កណ្ដាប់ដៃរបស់ ជុនសម្បត្តិ
ส่วนมวยไทยนะครับก็ ก็ต้องยอมรับนะครับ
បាទ គ្រូ បាទរបស់ លោកគ្រូ ជុន សម្បត្តិ
ว่าไปชกก็ มีทีมงานไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะฮะในการไปชกนี่นะครับเตะโดนกระจับ
ទាត់ ឆ្វេង បាទរបស់ បង្គោល ក្រហម បាទចំ ត្រឡោកដែរ ទៀតបង្គោលខៀវ
ขอโทษไปนะฮะ
បាទយើង តែងតែ ជួប
น้ำหนักเท่ากันนะหกสิบเจ็ดกิโลกรัม
បាទតែងតែឃើញបាទទៅពេល ដែល
ប្រកួត បន្ត
បាទកីឡាករ ទាំងពីរមាន ខ្ពស់ទាបជាងគ្នា
กรรมการเตือนนะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะของ
ច្រើន តែតែមាន បញ្ហា បាទទាត់ទៅចំ នឹងប្រដាប់ការពារ
กีฬากุนขแมร์ ก็มี
បាទគេថា ស្ទើរដៃ ស្ទើរជើង បាទស្ទើរ កម្ពស់
เสรจันทรนะฮะที่เป็น
បាទបើថាប៉ិន ប៉ិនគ្នា ហ្នឹងគឺមិន ងាយទេ បាទមិនងាយ
รองประธานสมาพันธ์มวยกัมพูชา
ទេ
นะครับที่เป็นโปรโมเตอร์
បាទ តែក៏អាជ្ញាកណ្ដាលគាត់ ពិនិត្យមើលបាទ រួមជាមួយ គណៈកម្មការ ថាតើ ការទាត់
ที่ให้การสนับสนุนนะครับชื่อนี้คุ้นๆนะ
បាទនោះបាទឬក៏ជង្គង់នោះបាទគឺចេតនា ឬក៏ អចេតនាបាទ
ก็เป็นการโปรโมททีเดียวนะครับในกุนขแมร์
បាទ ជាប្រាកដដៃ សម្រាប់បង្គោលក្រហមបាទជុនសម្បុនទាត់ជើងក្រោមរបស់សម្បុន បាទកណ្ដាប់ដៃរបស់វ៉ាន់ម៉ៃសងបាទទៅលើ
นี่นะครับ วันใหม่นะฮะไม่ใช่ฟ้าใหม่นะฮะ หลายๆท่านอาจจะนึกถึงฟ้าใหม่ที่เคยมีข่าวการล้มมวย
បាទជង្គង់ស្ដាំ របស់បង្គោល ក្រហម អាជ្ញាកណ្ដាល បំបែក បាទលោកប៉ែនវត្ថា
ตอนที่ชกที่โคราช คนนี้นะครับไม่ใช่ฟ้าใหม่นะครับเป็นวันใหม่
បាទស្ទូចូលបាទចលោស្ដាំ បង្គោល ក្រហម
ก็สถิติการชกก็อยู่เจ็ดสิบเก้าไฟท์
បាទវាយ ឆ្វេងបាទរបស់បង្គោលក្រហមបាទជុនសម្បុនមកថែមតែមិនដល់ទេ
ในเมืองไทยอาจจะยังไม่มีชื่อนะฮะ สักเท่าไหร่
បាទ ទាត់ឆ្វេងរបស់បង្គោលក្រហមបាទធាក់ទប់ សងបាទ ពីបង្គោល ខៀវ មកវិញបាទ ធាក់កាត់
ก็ได้การเชิญชวนไปชกที่กัมพูชา
ដើរចូលទាត់ ឆ្វេងរបស់ជុនស ម្បុន
ก็ โปรโมเตอร์ก็จะหามวยประมาณนี้นะครับที่
បាទ យ៉ាងម៉េចដែរបាទ វ៉ាន់ម៉ៃ ទឹកទី មួយនេះបាទ គឺហាក់បីដូចជាលាក់វិជាគុណទៀតហើយបាទលាក់ កម្លាំង
มีสถิติไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ
បាទមិន សូវសម្រុក ច្រើនទេទាត់ ឆ្វេង របស់បង្គោល ក្រហម
กระดูกมวยยังไม่แข็ง มากเท่าไหร่ยังไม่ถึงร้อยไฟท์ไปชกที่กัมพูชาเพื่อที่จะนะสร้าง
បាទ ទាត់ស្ដាំ របស់បង្គោលខៀវ បាទទាត់ កាប់ចានសង
สถิตินะครับให้กับนักชกกัมพูชา
បាទធាក់ឆ្វេងរបស់ បង្គោលខៀវ
ยกที่หนึ่งนะครับมาถึงช่วงท้ายปลายยกก็ยังออกอาวุธกันไม่เรียบไม่เร่งเท่าไหร่นะครับชกกันห้ายก
បាទម៉ាត់ ឆ្វេងបង្គោល ក្រហម បាទ បង្គោលក្រហម ទឹកទី មួយ នេះគឺបាទ ការវិនិយោគបាទ ទឹកចិត្តហើយ ទៅលើបង្គោលខៀវ
นี่นะครับยังมีหมัด
បាទជាយមតាម វាយទាត់ ឆ្វេង របស់ជុន សម្បុន
เดินเข้าหานะครับในยกที่หนึ่งของ ชุนซิมบุญ
បាទធាក់ឆ្វេងរបស់បង្គោលខៀវ
ในวัย สามสิบเอ็ดปีนะ
ចប់ទឹកទី មួយ
ទឹកទី មួយ
ครับก็ฝึกฝนมวยชกได้นะฮะ
Champion ធម្មពលអ្នកប្រយុទ្ធគុន ខ្មែរ គូ អន្តរជាតិទី បី
นี่นะครับยกที่หนึ่งผ่านไปนะครับ มาชมการชกในยกที่สองกันต่อเนื่องเลย
ទឹកទី ពីរ Round two
បាទ គូ អន្តរជាតិទី បីទឹក ទីពីរ បង្គោល ក្រហមបាទជុនសម្ បុនបង្គោល ខៀវ
นี่ครับตึกติปปีราวทูนะฮะ ตึกก็คือน้ำนะฮะน้ำสอง
បាទ កីឡាករវ៉ាន់ម៉ៃបាទកីឡាករថៃ
โอ้โหเปิดฉากขึ้นมา
បាទ សម្បុន បាទ នៅតែព្យាយា មបាទដូច ទឹកទីមួយ ដដែល បាទ
ชุนซิมบุญเดินเข้าหาเนี่ยวางโอ้โหเจอสวนแข้งขวาไปดอกนี้
ចំណែក វ៉ាន់ម៉ៃ ហាក់បីជា ឃើញថា កម្រើក ឡើងវិញ ហើយបាទ
ยกที่สองนะครับมีมาให้เห็นกันแล้วนะ ทีไปนะครับได้ช่วงตัวที่ยาวกว่านะสำหรับ
កម្រើក បន្តិច ទឹកទី មួយបាទ វ៉ាន់ម៉ៃមិនសូវវាយ ទេបាទ ទឹកទីពីរបាទវ៉ាន់ម៉ៃបាទ ក៏កំពុងតែរកឱកាសហើយបាទទាត់ ស្ដាំរបស់ វ៉ាន់ម៉ៃដូចគ្នាបាទទាត់ឆ្វេង សងបាទរបស់ បង្គោល ក្រហម
วันใหม่ วางแข้งขวาไป นี่นะฮะ ชุนซิมบุญก็พยายามนะครับ
សឹមបុនដើរ ចូលទុក បន្ថែមទៀត
วางแข้งซ้ายติดแขนอยู่เขาประมาทไม่ได้นะฮะ
បាទ ម៉ាត់ ឆ្វេ
โอ้ยหมัดซ้ายดอกนี้เสียงเชียร์มา
ងរបស់ សឹមបុនបាទ ដើរផ្ទៃមុខទៅលើវ៉ាន់ ម៉ៃ
เต็มเลยนะนี่นะครับหมัดซ้ายแลกกันซ้ายอีกทีหนึ่งนี่นะครับขวาแลกกับซ้าย
ដើរចូល បន្ថែមទៀត បាទសម្រាប់ បាទ សឹមបុន ដូរដៃ ឆ្វេងវ៉ាន់ ម៉ៃកែងស្ដាំ របស់វ៉ាន់ ម៉ៃសង
โอ้โหนี่ครับ
អញ្ញា កដាល
มาเป็นชุดเลยนะครับจังหวะนี้
បាទ បែក មួយបាត់ទៅ ហើយបាទ សឹមបុ នចូល កែង បាទរបស់កីឡាករ បង្គោលខៀវមិញមិញ
แลกกันดอกนี้นะครับโอ้โหชุนซิมบุญ โดนไปแล้วนะฮะกรรมการต้องให้แพทย์สนามดูนะฮะ
អូ បាទ មាត់ដៃល្អណាស់ បាទរបស់សឹម បុនតែមកភ្លាត់ ចូល កែង បាទពីវ៉ាន់ម៉ៃ
มี แผลแตกนะฮะที่
បែកច្រមុះបែក ចិញ្ចើម ទៅហើយណា
จุดไหนครับจุด ตานะครับจุดตา
បែក ចិញ្ចើម ទស្សនិកជន
ตาขวานะฮะ
បាទហូរឈាម កាត់តាម ច្រមុះមក
อือหือนี่นะครับจังหวะแลกเดือดกันเมื่อสักครู่
អូ បាន ក៏បាន បាទចិញ្ចើមចុង ភ្នែកដើមភ្នែកផងបាទ
โอ้โหนี่นะฮะ
ជា កន្លែង ដែលពិបាកក្នុងការ
ชุนซิมบุญ
មើល
มาชมภาพช้าครับจังหวะแลกเดือด
បាទនៅពេល ប្រកួត គ្នា យើងទស្សនាមកដៃភឹម ល្អទៅ ហើយនេះ
โอ้ยเจอศอกครับเจอศอกของวันใหม่
បាទ តែ មកចូលកែងភឹប
นี่นะครับศอกซ้ายไปนะครับ
បាទ បែរបាទល្អមែនតើវ៉ា ន់ម៉ៃឥឡូវនេះ បាទវ៉ាន់ម៉ៃបាទ
ศอกแลกกับหมัดนะครับมาชมกันชกต่อนะครับอืมนี่นะฮะ
បាទ តម្លឹង ឃើញ របួស របស់កីឡាករ ចំមុនចំ មុននេះក៏ ដូរដៃដូរ កែងថែម ម៉ាត់ឆ្វេង
เลือดเข้าตาแล้วนะครับว่ายังไงชุนซิมบุญแลกกันโอ้โหเนี่ยนะครับ
កែងស្ដាំ ដូរដៃឆ្វេងស្ដាំ បន្ថែម
ดุดันไม่เกรงใจใคร กรรมการต้องให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าจุดที่
អាជ្ញា កដាល បាទពិនិត្យមើល របួសបាទរបស់
แตกนี่คือจุดที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ
សម្ពុន បន្ថែមទៀត កន្លែងបែបនេះ បាទគឺ ពិបាកក្នុងការបើកព្រៃប្រកួតណាស់ដោយសារតែ ឈាមហូរ កាត់ អូយបាទឃើញតែឈាមច្រើនទៅទៀត
นี่นะดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเลือดเข้าตาเลยนะครับกรรมการว่ายังไงฮะ
កីឡាករ គាត់អាចប្រកួត បាន ប៉ុន្តែអាជ្ញា កដាលបាទ ក្រុម គ្រូពេទ្យ កុំបី ល្អជាង បាទ តាមលក្ខណៈ បច្ចេកទេស
ยุติการชกเลยนะครับนี่นะฮะเป็น วันใหม่นะฮะ
បាទ
ที่ไปชนะน็อกที
របស់គ្រូពេទ្យ ជំនាញគឺ
เค โอ นะครับ Technical Knockout เพราะว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถ
មើលទៅបាទ សម្រាប់ បាទសម្រាប់ថា ឲ្យបង្គោល ក្រហមបាទត្រូវ
สู้ได้นะฮะ ซึ่งจะต่างจากเค
បោះបង់ ការប្រកួត ចោលត្រឹមនេះ តែម្ដងបាទ គឺ គ្រូពេទ្យ បញ្ឈប់ការប្រកួត
โอนะครับเค โอ นี่คือน็อกนะฮะ ภาษาเขมรก็พูดคำว่าสลบเลยนะ
ដោយសារតែ របួស បាទ
แต่อันนี้คือยังไม่น็อกนะฮะแต่ก็เป็นการจับแพ้
អូ มัน អាចបន្ត ការប្រកួតបានទេ សម្រាប់ បង្គោលក្រហម បាទ អញ្ចឹងបើថាបើ និយាយពី កម្លាំងចិត្ត បាទ កម្លាំងកាយរបស់ បង្គោល ក្រហម គឺគាត់ ចង់ប្រកួត បន្ត
ไปนะฮะเพราะว่า ชกต่อไม่ได้นี่นะครับมาชมภาพช้า จังหวะหมัดแลกกับศอกดอกนี้นะครับอืมเนี่ยนะฮะศอกซ้าย
ប៉ុន្តែ បាទគឺ ច្បាប់ បាទ គឺការ សម្រេច
โดนเหมือนกันนะฮะสำหรับวันใหม่ ศอกแลกกับหมัดนะครับความคมของศอกมวยไทยทำให้ชาวกัมพูชานะฮะเสียงเงียบกริบไปทั้งเวทีเลยนะครับโอ้โหนี่นะฮะจังหวะนี้ วันใหม่นะในวัย ยี่สิบหก ปี ก็ถือว่าไปชกที่กัมพูชานะฮะหาประสบการณ์แล้วก็ให้ประสบการณ์กับนักชกกัมพูชาไปพร้อมๆกันแอดมินตุงนังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ